สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ J Computer อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมดีๆนะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็คือโปรแกรม Copy หรือว่าตัวช่วยในการ Copy นะครับมันมีชื่อว่า TeraCopy Professional นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม TeraCopy ตัวนี้นะครับมันช่วยในการ Copy ไฟล์นะครับที่มันมีขนาดใหญ่หรือรวมทั้งขนาดเล็ก ให้มันมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการ Copy ให้มันมีความเสถียรภาพแล้วก็ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆก็คือ Copy ไวนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมลิงก์ผมทำการแปะไว้ใต้คลิปให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถไปโหลดมาติดตั้งและตามคลิปวิดีโอที่ผมกำลังแนะนำอยู่ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านทำการคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ extract here หรือ extract to ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ อย่าลืมปิดในส่วนของตัว antivirus กับตัว อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ผมทำการปิดในส่วนของอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ แล้วก็ antivirus เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำการปิดทั้งอินเทอร์เน็ตและตัว antivirus เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าโฟลเดอร์ได้เลยนะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ตัว TeraCopy นะครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ 76 เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับทำการคลิกขวานะครับ เลือกคำว่า Run as Administrator แค่นี้นะครับ กด I accept นะครับ กด next ได้เลยนะครับ กด next อีกทีนะครับ ตัวนี้เราสามารถติดตั้งแบบธรรมดาหรือ portable version แต่ตัวนี้ผมจะติดตั้งในเครื่องปกติก็ใช้เป็น normal version นะครับ หลังจากนั้น กด next ได้เลยนะครับ กด next อีกทีนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ ทีนี้ตัว TeraCopy ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน3.6 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูวิธีการ Copy ของมันนะครับ ว่ามันจะขึ้นว่าอย่างไร สมมุติว่าผมก๊อปตัวไฟล์ที่มีขนาดประมาณสัก 800 เมกะไบต์นะครับ ผมจะก๊อปมาที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับทำการ Copy นะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็วางนะครับ วิธีการเลือกในส่วนของ TeraCopy ก็ให้ทุกท่านเลือกตัว TeraCopy ตัวนี้นะครับ ปกติเราสามารถเลือก Copy ได้ 2 ประเภทก็คือตามตัว Windows Explorer มัน Copy ปกตินะครับ แต่ถ้าเราเลือกในส่วนของ TeraCopy ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะทำการ Copy ได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับมีขนาดไฟล์ 800 กว่าเมกนะครับ ใช้เวลาในการ Copy ไม่ถึง 10 วินะครับ โดยโปรแกรม TeraCopy นะครับ ขั้นตอนและวิธีการ Copy แล้วก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้แล้วก็ตัวโปรแกรมนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาแนะนำโปรแกรมดีๆให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ J Computer ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ